แกงเลียงเป็นอาหารไทยโบราณที่เราเองก็คุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็ก character ของแกงเลียงนั้นจะใช่ว่าน้ำใสก็ไม่ใช่ หรือจะน้ำข้นก็ไม่เชิงสักทีเดียว แต่ที่แน่ๆเน้นผักมากกว่าเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่ ผักส่วนใหญ่นั้นจะเป็นผักพื้นบ้านที่เราหาได้จากตลาดสดแถวบ้าน ราคาไม่แพง แถมมากไปด้วยประโยชน์สุดๆสำหรับผักที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบแมงลัก ที่จะทำให้กลิ่นหอม อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแกงเลียง กลิ่นสมุนไพรไทยกับรสหวานของผักหลากหลายชนิด เล่นเอาซะซดหมดถ้วยโดยไม่รู้ตัวเลยล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าครัวลงมือทำเมนูสุขภาพหม้อนี้กันเลย ส่วนผสมมีดังต่อไปนี้ เห็ดฟาง เห็ดเข็มทอง เห็ดออรินจิ ฟักทอง บวบ ตำลึง ใบแมงลัก พริกไทยขาว หอมแดง กะปิน้ำพริก ข้าวโพดอ่อน หัวปลี น้ำสะอาด เกลือ กุ้งแห้ง พริกแดง กระชาย ปลาดุก และน้ำปลาร้า ส่วนของขั้นตอนการทำแกงเลียง ขั้นตอนแรก เตรียมผัก ล้างผักให้สะอาด และก็หั่นผักได้ตามความชอบของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับ ตำพริกไทย หอมแดง กุ้งแห้ง และกะปิให้ละเอียด เคล็ดลับก็คือถ้าชอบเผ็ดมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับพริกไทย ชอบมากก็ใส่มากอย่ายั้งมือ แต่ถ้าชอบน้อยก็ใส่น้อยๆได้เลยนะครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งนี้ เราจะใช้เวลาเตรียมส่วนผสมประมาณ ยี่สิบ นาทีด้วยกัน ขั้นตอนที่สอง ใส่น้ำตั้งเตา พอน้ำเดือดก็ใส่ที่ตำลงไปไว้ให้หมด ใส่ผักที่หนักอย่างเช่นฟักทอง หัวปลี ข้าวโพด ลงไปก่อนเลย เคล็ดลับก็คือไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ผักและน้ำเห็ดเนี่ยจะคายน้ำของมันเองทีหลัง ถ้าเราใส่น้ำมากเกินไปจะทำให้จืดนะครับ ในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาปรุงประมาณ ยี่สิบ นาทีด้วยกันจากนั้นก็ใส่บวบ ตำลึง พริกแดง เห็ด และใบแมงลักเป็นอย่างสุดท้าย ในขั้นตอนนี้สามารถปิดเตาได้เลยนะครับ พอปิดเตาเสร็จแล้วก็ให้ความร้อนในเตานั้นน่ะทำให้ส่วนที่เหลือสุกเองได้เลยนะครับ ประโยชน์ของแกงเลียงมีดังนี้ หนึ่ง แกงเลียงช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง แคลเซียมที่อยู่ในพริกไทยสามารถบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน อีกทั้งยังช่วยในการชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ด้วย สอง แกงเลียงบำรุงสมอง หอมแดงอุดมด้วยธาตุฟอสฟอรัส มีส่วนบำรุงสมอง กระตุ้นการทำงานของสมอง เมื่อรับประทานเป็นประจำ ช่วยให้ความจำดีขึ้น จดจำเรื่องราวและประมวลผลต่างๆได้ไวขึ้น สาม แกงเลียงบำรุงสายตา ลดน้ำตาลในเลือด ด้วยสีของฟักทอง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต้อกระจก ช่วยบำรุงและรักษาสายตาอีก ทั้งนี้ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ ทำให้เราไม่ค่อยเป็นเบาหวาน สี่ แกงเลียงเพิ่มน้ำนม บวบอุดมด้วยธาตุเหล็ก ส่งเสริมการสร้างเม็ดเลือดแดง บำรุงและกระตุ้นน้ำนมมารดา เหมาะสำหรับผู้ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของลูกน้อย บำรุงประสาทและสมอง ช่วยลดอาการอ่อนเพลียได้อีกด้วยนะครับ ห้า แกงเลียงแก้ท้องอืด การรับประทานอาหารมากเกินไป หรืออาหารไม่ย่อย ทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ สามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยการรับประทานใบแมงลัก จะช่วยบรรเทาอาการท้องอืดได้ดีขึ้น ช่วยลมในลำไส้ ลดอาการท้องเฟ้อ พร้อมบำรุงลำไส้ไปในตัวด้วยครับ หก แกงเลียงบำรุงเส้นผม สำหรับผู้ที่มีปัญหาเส้นผมขาดหลุดร่วงได้ง่าย หรือผมแห้งเสีย การรับประทานกระชายสามารถช่วยบำรุงเส้นผมให้กลับมาแข็งแรงได้ ลดการหลุดร่วง บำรุงเส้นผมให้มีน้ำหนัก กระตุ้นการทำงานของรากผมได้เป็นอย่างดี เจ็ด แกงเลียงลดคอเลสเตอรอล ปรับสมดุลของร่างกาย การรับประทานข้าวโพดอ่อน สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ ป้องกันเส้นเลือดแข็งตัว อีกทั้งยังช่วยปรับความสมดุลกรดด่างในร่างกายให้อยู่สภาวะปกติด้วย แปด แกงเลียงลดน้ำหนัก เครื่องปรุงและส่วนประกอบในแกงเลียง มีส่วนช่วยให้คุณสามารถควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น ด้วยแคลอรี่ที่ต่ำ และอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุต่างๆ มีส่วนช่วยในการเพิ่มฮอร์โมนที่ช่วยในการกักไขมันให้มากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ